ใครเป็น
เฮ้ยพี่แซมเป็น
เชี่ยผิดด่านเอ้ยถูกแล้ว
ทุกคน และเป็นตาแรก
เฮ้ยใครฆ่าน้องก้า
ใครฆ่าก้าผมอยู่กับ
เร็วอ่ะ
ใครฆ่านนก้าไม่นะ
พี่โต๊ด
เดี๋ยวเพิ่งผ่านเข้าไปเองนะ
เดินลง
ตาตรงไหน
ไ
ขอข้อมูล
อยู่ ข้างล่างอ่ะไอตรง
เฮ้ย
อะไรวะ
โกหกเอายัง
พี่โต๊ดไอเดี๋ยวไอ้ตีโมนั่นแหละตีโมนั่นแหละ
ใจเย็น เราจะต้อง ดูนะคะว่าใคร
ตายไปแล้วยาฮู
ต้องรีบไปปิดไฟค่ะ อือหือ เยอะนะเนี่ย มากันทั้งตำบลเลยอ่ะ
เห็นเลยเมื่อกี้เห็นเลย
ใคร
เห็นเลย
ใคร
พี่ทำอะไร
ใคร
อะไรอ่ะ
ทำอะไร
พี่เพิ่งออกมาจากห้องออฟฟิศ
เออพี่ทำอะไรกระซวกต่อหน้าเลย
พูดเลยบทเลย
เฮ้ยมันรีทำไมวะ
ไอ้ไส้ฆาตกร
ไอ้ตา
ห้องดูดาวอ่ะ
เมื่อกี้สงสัย
อันนี้ผมบอกเลยนะหวานดูกล้องอยู่เห็นสีเหลืองเดินเข้าไปในห้องนั้นอ่ะไอห้องดูดาวอ่ะ
เออก็รู้กันอยู่แล้วก็ยืนอยู่ด้วยกัน
ตรงไหน
ห้องดูดาวพี่ผมดูกล้องอยู่เหมือน
ดูดาว
ไปเลย
ดูทำไม เขาไม่ดูดาวกันแล้ว เขาไม่ดูดาวกันโอ้พี่โต๊ะยังจะมาโกหกพี่ได้ยังไงวะ โอ้พี่โต๊ะยังจะมาโกหกพี่ได้ยังไงวะ เราจะตาม <laughs> ตามใกล้อ่ะ ได้อยู่กับก้า ได้อยู่กับ ก้าพี่ไปด้ว กล้า พี่ไปด้วย กล้า
โกตะ
สิ่งหนึ่งที่กูมั่นใจคืออะไรรู้ป่ะคือตีไม่ทำ quest เลย
ฮะ
ตีไม่ทำ quest เลย
ตีเพื่อนเล่นตีเพื่อนเล่นตีเพื่อนเล่นตีเพื่อนใจ
ลองทำ quest ซ่อมท่อดูลองดูเฮ้ยไม่มีท่อนี่หว่า
เดี๋ยว
ไอ้หลุมอ่ะหลุมอ่ะ
แอม
ท่อด้วยเหรอพี่
แอมโฟกี้ทำอะไรอ่ะ แอมโฟกี้อยู่กับใครครับ
อีกฝากหนึ่งของทางอะไร
ใช่เปล่า
อยู่ห้องไหนอ่ะ
ไอ้ตรงลงมาตรงประตูอ่ะแล้วหวานก็มาอยู่ตรงห้องที่มันต้องแยกไปไหม
แล้วก็ฆ่าเคียะไปเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่แล้วพี่ก็ลง
อมยิ้มว่ะอมยิ้มอมยิ้มโหวตเลยคนอมยิ้มอ่ะโหวตแอมโฟกี้ว่ะ
โหวตพี่ตีดีกว่าเห็นไม่ทำ
เอาแต่ย้ายไปซะ
ไม่ยิ้มมันก็ไม่จังไง
เนี่ยพี่
กล้าเป็นทุกคนกล้าเป็น
พี่ก็เป็น
ออกแต่ย้ายไปซะ
เดี๋ยว เฮ้ยไอ้ก้ามึงทิ้งกู มึงทิ้งกูไม่ได้กูแล้วมันทิ้งไอ้ก้าไอ้ก้าเด็กไอ้เด็กนี่มันทิ้ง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 โอเครอไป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  เฮ้ย
ทำไมพี่เจอศพไม่ report อ่ะพี่
ใครอ่ะ กล้าเหรอไม่กล้าอยู่กับฉันตลอดค่ะ
ฟังกูก่อน คือกูมั่นใจมากว่ากล้ากับปาไม่ได้เป็นเพราะกูดูในกล้องตลอดสองคนนี้เดินตัวติดกันยิ่งกว่า
ใช่
กูมั่นใจมากว่าก้ากับปาไม่ได้เป็นเพราะฉะนั้นมีอยู่สองคนตอนนี้ก็คือฟรีโต๊ด
กับ
ตี
พี่ตี
พี่แต่ผมเดินมาที่หลังผมเห็นศพแล้วผม report นะพี่แล้วก็
แต่กูว่า
ผมไม่เห็นเมื่อกี้ผมเห็นเดินขึ้น report อ่ะโหวตซูเปอร์ฟิกกี้
ตายซะไอ้ฆาตกร
เหรอ
ตายซะ
ไอ้ฆาตกร
อ้าว
ตาย
อ้าว อ้าวพี่โต๊ะเหรอ
โรคจิต
โอ้โหไอ้นี่ดิ
หักคอกูต่อหน้าต่อตาเลย
เล็บเลยเฮ้ยมันบอกผมบอกแล้วคู่รัก
คู่รัก คู่รักนี่หว่า ทุกคน แล้วเป็นอีกแล้วค่ะ
ไก่ไหมฮะ
กู
รีบ นี่ เจอศพคุณแซมมี่อยู่กลางแจ้งโจ่งแจ้งแล้วจะโจ่งแจ้งจ่างจู้
ตายสองศพ
พี่เห็นพี่อลิอยู่
และฉันกำลังทำ quest ต่อ Wi-Fi ก็ได้มาเจอกับศพแซมมี่ตรงนี้
เฮ้ยเจอได้ยินเสียงวิญญาณ
พอที่จะเห็นคุณแซมมี่อยู่กับใครล่าสุดไหมคะ
ผมอยู่กับพี่ฟิกกี้ครับ
เห็นล่าสุดอยู่กับพี่เคียวยะ
ล่าสุดอยู่เคียวยะเหรอ
ใช่พี่แซม
เคียวยะตอน
เสาขวาบนแมป
คุณเคียวยะอยู่ไหน
ผมอยู่ข้างล่างไอ้ quest ที่มันให้เลื่อนนั่นน่ะ ไอ้เสาไฟอ่ะ
หรอ ใช่ quest ลงหลุมหรืออะไรอย่างนี้หรอ
ลงหลุมผมซ้ำแต่ลงหลุมผมซ้ำแต่แรกแล้ว
โอเคโหวตเลยล้อเล่น
เดี๋ยวยัง
วอร์มประชากรเฉย
แล้วยังไงดีวะเนี่ย
ตายสองเลยด้วยอ่ะ
ใครเป็นแล้วมันโคตรสะบึมสะบึม
โอเคโหวตพี่แซมแล้วกันพูดมาก
ใช่ครับ
โหวตไม่ได้
พี่แซมตาย
สรุปโหวตใครอ่ะ
ตายในตายอ่ะ
สรุปโหวตเคียวยะไว้ก่อน
กล้า
เคียวยะไม่น่าไว้ใจอยู่กับคุณแซมมี่
ตอนนี้พี่พูดเลยพี่เชื่อกล้า
ผมจะไปกับพี่
กล้าเดินมากับพี่เดี๋ยวพี่จะแสดงความบริสุทธิ์
ใช่เราคู่
พี่บอกให้เดินมากับพี่แค่นั้นเลย
ขั้นคู่กันพี่
ทำไมพวกคุณสามคนโหวตผม
เพราะพี่เป็น
เก เราต้องไปอยู่กับคนเยอะๆก่อนนะฮะทุกคน คนเยอะๆ ขอกดซาโบเองค่ะงงเองซาโบเองงงเอง
What
แล้วคือผมเพิ่งอยู่กับพี่ปิ้นน่ะ
อะไรวะ
อะไรอะไรเนี่ย
ใครเขาหลุดขำวะ
เมื่อกี้พี่ตีขำหรือเปล่า
อะไรนะ
ใครบอกเลยอยู่ด้วยกันไง
วอ
สักครู่นะคะคุยกับแม่ก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง
ออกมาแล้วคือ report
เดี๋ยวพี่มาแป๊บนึง
มาแล้วมาละ
เราต้องหาข้อมูล
เราต้องหาข้อมูลนะฮะ
ตรงใครเป็นคนใคร
เมื่อกี้ใครอยู่บนขวาบ้างครับ
หวานใช่ไหม
ผมอยู่แล้วหนึ่ง
บนขวาอยู่
พี่อยู่
ใครวะอ๋ออยู่กับหวานอยู่กับหวาน
กล้าพี่อยู่กล้า
ใช่เมื่อกี้ผมอ่ะไปสแกนกับพี่ปิ้นแล้วก็โดนปิดไฟแล้วเปิดมาพี่ปิ้นก็กลายเป็นน้องไก่เลยครับ
กล้าพี่อยู่กล้า
ใช่แล้วใช่แล้ว
ผม
กดลิฟต์ไม่ผมไม่เห็นศพ
ผม
มันปิดไฟ
ไม่มันต้องขึ้น report
มันขึ้น report ได้นะ
ไม่แต่พี่ปิ้นคือพี่ปิ้นสแกนเสร็จแล้วพี่ปิ้นก็เดินไปไหนไม่รู้
ไม่ report ตรงไหน
ใช่ครับ
ผมไม่พูดแล้ว
อ้าว
ใครผ่าน
คือไม่เห็นเป็นบอกว่าเชื่อใจกล้า
ผมเพิ่งเดินผ่านกับ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
หวานคิดเหมือนกันไหม
สแกนอยู่
ต้องวนนะครับเราจะเวลาเจมีครับต้องวนนะครับเจมี
ไม่รู้
ผมส
กล้าอยู่กับปิ้นตลอดนี่
โอ้เดี๋ยวผมแสดงความบริสุทธิ์ให้ดู <laughs> ผมแสดงความบริสุทธิ์ให้ดูก็ได้ครับถ้าไม่เชื่อก็ตามแค่นั้นแหละ
เฮ้ยทำไมไม่
มาวายพวกเนี่ย
ห้ามฆ่ากล้าเด็ดขาดพี่ตีภาวนาห้ามฆ่ากล้าเด็ดขาด
กูทำ quest อยู่เลย
นึกว่ากล้าซะอีก
ดูกล้องเห็นศพ
พี่ตีภาวนาห้ามฆ่ากล้าเด็ดขาด
ตรงเนี้ยล่างซ้ายอ่ะ
พี่สีค่ะ
ล่างซ้ายเหรอ
ฮะ
เดินเจอศพล่างซ้ายเมื่อกี้ห้องที่มันเชื่อมต่อกับห้องไฟ
ศพสีฟ้านี่คือศพใครอ่ะ
ไอ้ก้าไง
ไอ้ก้าไงกำลังสงสัยไอ้ก้าเลยว่าเป็นหรือเปล่าแม่ง
แล้วใครเป็นอ่ะ
ทำไมวะ
บาดอยู่เมื่อกี้อ่ะ
เมื่อกี้
คือไม่ไงความสันนิษฐานของฉันหายไปหมดแล้ว แล้วฉันจะสงสัยใครตอนนี้
มาดูได้เลย
มันเป็นมัน
ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า
มันมีสิทธิ์ไหม
ที่เดินไปไม่เห็น
ต้องโหวตฆาตกร
เดินไปไม่เห็นนะ
ฆาตกรค่ายสองคนต้องชนะแล้วนะครับ
ดูใหม่เลย
มันมีสิทธิ์ไหมที่คู่เดิมจะเป็นอีกอะ
ฆาตกรอีกสองคนฆาตกรค่ายสองคนก็ชนะแล้วนะครับ
เออนี่โหวตแม่งเลยอ่ะโหวตไม่ได้ลืมไปโอ้โหพี่ก็อยู่กับหวานไปเมื่อกี้
สงสัยไปหมดตอนนี้
สงสัยไปหมดสงสัยตัวเองไหมหวานเป็นหรือเปล่าอ่ะ
มาดูเลยมาดูเลยมันจะ
ต้องเอาสักคนต้องเอาสักคนต้องเอาสักคนหรือกูวะ
เคียวยาหรือเปล่าเนี่ยเคียวหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โหเรียบร้อยผีชนะแล้วถ้าฆ่า
กูไปแล้วกูลงทอแล้ว ฟ้า
กูเป็นอีกแล้ว เป็นบ่อยแท้
ตอนน่าเป็นดานเลย
เป็นบ่อยแท้ ไงดีวะทุกคน
สองศพอ่ะ
สองศพเลยเหรอ
เราเจอปินตายอยู่ตรงห้องข้างล่างที่ห้องที่มันตรงข้ามห้องกรอกน้ำอ่ะ
ตรงข้าม
เคียกับผมไม่ได้เป็นชัวร์เพราะเคียทำ quest
ห้องอาวุธเหรอ
เฮ้ยแล้ว
ไม่ใช่ไอพี่เป็นห้องกรอกน้ำ
มึงเดินไปเดินมา
ใครเห็น
เดินด้วยกันนะพี่
ไม่
ผมดูชีพจรอยู่เมื่อกี้ผมเห็นสีเขียวตายก่อนอ่ะ
จริงแปลว่าไอ้ก้าเป็น
ฮะ
ไม่เชื่อหรอก
กล้าพูดฮะกล้าพูดฮะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
กล้าพูดนะ
ไม่
กล้าพูดนะ
กล้าพูดฮะ
ไอ้กล้าพูดฮะ
อ๋อโอเค
กล้าพูดเลย
พูดฮะใช่ไหมต้องพูดฮะใช่ไหม
มันไว้ใจได้แค่ไหนอย่างนี้เขา
ไม่
เออ
ฮะอะไรหรือเปล่าเนี่ยอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไอ้ฮะไงมึงหาเนี่ยหาเนี่ยหาเนี่ย
เอ๋
สงสารก้า
ป้องกันหรือเปล่ากันใครหรือเปล่า
กูบอกแล้วไง
แซม
มึงแค่ทำก้าวอ่ะ
เอ้าเดี๋ยวได้พี่ติ๊กนะ ได้ ตรงนี้เพื่อน
ไม่มีเลย
ไข่เขาตายกันวะ
ว่าแล้วแม่เมื่อกี้ไปโอ้โห
เดินมาเป็นคู่กระซวก
ไม่
เห็นน้องปิ้นตายห้องกอกนะ
กล้าพูดหา กล้าพูดหาทำไมกล้าพูดหาทำไม
ตรงข้ามต่างหากล่ะช้างแปงโคดี
เฮ้ยลืมเป็นห้องเลยตอนนั้น
ไอ้พวกคนแก่อย่ารังแกเด็ก
อุ้ย
โอ้ย
กล้าแน่นอนกล้าแน่นอน
เอ้ยไม่กล้าอยู่กับเราอยู่กับเราอยู่กับเรา
ผมเพิ่งเดินไปข้างขวา
เดินไปข้างขวาได้ไงแต่เราก็อยู่ข้างขวาเหมือนกันทำไมไม่เห็นปิ้น
ใช่เปล่า
ทำไมไม่เห็นปิ้นน่ะไม่เห็นปิ้นเลยไม่ได้เป็นค่ะเป็นมาเยอะแล้วเหนื่อย
ไม่ใช่พี่การบอกว่าพี่นี่แหละพี่จะโบยมั่วทำไม
เออ
คุณเดินกับพวก
เอ้ยไอพี่โต๊ดเป็นได้เลยเออพี่โต๊ดเป็น
ไม่ตอนแรกอ่ะกำลังจะเดินไปข้างขวากำลังตามตูดฟีโต๊ดไปแต่หลุดจอไปแล้ว แล้วก็มาเห็นศพพี่แซมข้างไอตอนลงมาไอตอนเริ่ม map แล้วลงมา
โอ้ปิ้นฆ่าเองโหวตเองหรือเปล่า
ไม่เชื่อ
คือเราเดินไปทางขวาไม่ทางขวาบนหรือล่าง
ฮะ
บนหรือล่างขวาบนหรือล่าง
ขอบคุณฮะ
ฮะ
บนหรือล่างคืออะไร
ขวาบนหรือล่าง
ขวาบนขวาบน
ขวาบนแต่ทำไมฉันไม่เห็น
ขวาบน
เริ่มแมปมาใครจะเดินไปขวาล่าง
อ้าวผมโหวตพี่เป็น ผมโหวตพี่เป็น
โหวตมึงก่อน
พี่ไม่ต้องพูดพี่เป็นผมรู้พี่เป็น ไม่ต้องแก้ตัว
ไอ้ชั่ว
ตัวพี่เป็นชัวร์
อย่าหาทำไม
ฆาตกร
ไม่เอา
ตายซะละ
ไม่อยากไปเลยอ่ะ ฉันนั้นมองไม่เห็นอ่ะ เจอศพอยู่ที่ใดแล้วมันอยู่ตรงไหน
ผมเจอตรงขวาบนนะพี่
ขวาบนเหรอ
ขวาบน
หยุดหยุดทุกคนหยุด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 ทุกคนหยุด กูเห็นฟีโต้เดินกติเมื่อกี้นี้เพิ่งเห็นรับจากกล้องแล้วฟีโต้ก็ report เลย
เหรอ
โอเค
มีอะไรพูดไหมมีอะไรพูดมีอะไรพูดไหมมีอะไรพูด
มีอะไรจะพูดไหมครับ
มีอะไรพูดไหม
ฮะเร็วพี่ต้นฮะ
ไม่รู้
ไม่ใช่เหรอพี่
พี่ฮะ
พี่ไฟมันดับอยู่จริง
ไม่ไฟไม่มี
อย่าเลิกอย่าเลิกอย่าเลิก
พี่ต้นพี่ต้นพี่มีคำถามพี่ต้น
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ผมไม่อยู่พี่ตี
ไงไอ้ก้าก็เป็น
พี่ต้น
ไม่ได้เป็นครับ
ยอมมีอะไรจะพูดไหม
พี่ต้นหมู่บ้านนารูโตะชื่อว่าโคโนอะไรนะ
คุณโอ
คนโนฮะ
ผมไม่ได้เป็นหรอกโอเค
พี่เป็นครับ เมื่อกี้ผมอยู่พี่ตีแล้วเดินออกมาก่อน
โอ้ เป็นเรื่องที่น่าเศร้า
โคตรภาพเลยกูสาได้เป็นทั้งที
น่าเศร้านะ
ฆาตกร
ตอนแรกอะจะไป
เกมนี้มีคนฆ่า
กดปิดไฟเว้ยผมว่าจะไปกดปิด
ไปเป็นดานเป็นดานเป็นดาน
ไม่ได้ไปเลย
พี่บิม
ก็ขอจบแบบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ทีมโต๊ด นะฮะ ยก
ห้องบัว
อ้าวช่องวัว
เลยคนด้วยครับเจอยาคุง แล้วก็ราฟ4EL นะฮะช่วงที่พูดพวกนี้ไปกดไลค์
ไอ้นี่นี่ไอ้นี่นี่ลุมตืบดีไหม
กล้าเคนทอด
อยากเดินทัวร์ลง
ไปละไปละ